ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ สิพามาปลูกบักตาลนะครับ อยู่ป่า เพิ่นเอิ้นอิหยังนี่ ป่าชุมชนบ่
ป่าชุมชน
ป่าชุมชนหนองหลวงนะครับ นี่แหละครับ คนปลูกมีหลายครับ สองคน มื้อนี้สิมาปลูกบักตาลนะครับ ปลูกเพื่อ
ปลูกเพื่อ
เพื่อหยัง
ปลูกเพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อคนรุ่นหลังรุ่นนั่นสิบ่ฮู้ว่ากกตาลเป็นจั่งใด เดี๋ยวนี้มันใกล้สิสูญพันธุ์แล้ว เพราะว่าอยู่นำไฮ่นำนา มันเขาก็ตัดสิเบิดล่ะ อยากกินขนมตาลก็เลยสิบ่ได้กินได้ต่อไปนี่
เพิ่นมาปลูกไว้นะครับ ผู้เฒ่ามาปลูกไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ นี่ ปลูกถิ่มไว้จั่งซี้แหละครับ เพราะว่าบักตาลนี่มันทนนะครับ ปลูกถ้ามันได้เกิดนี่มันก็สิบ่ตายนะครับ
น้ำท่วมก็บ่ตาย
น้ำท่วมก็บ่ตาย แล้งก็บ่ตายนะครับ ถ้ามันได้เกิดนะครับ
งัวควายก็บ่กิน
ปลูกไว้ครับ ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง ก็สิปลูกไปพุ้นละครับ ฮอดพุ้นละพุ้น ปลูกให้เบิดละแถวนี้ มื้อนี้เอามาบ่หลายครับ เอามาประมาณ 100 หน่วย
ประมาณ 200 พุ้นละ เพราะว่ามีในมันออก
100 หน่วยก็ประมาณ ได้ประมาณ 200 นะครับ ปลูกไปเรื่อยๆนะครับ
ปลูกทุกปีละ ไม้ต่างๆ ไม้ย่าง ไม้หยังปลูกทุกปี
เพิ่นว่าเพิ่นปลูกซุปีนะครับ ปลูกไว้ในป่านี่ครับ ตัวนี้มันเป็นป่าที่เฮาอนุรักษ์ไว้นะครับ มันยามเก็บเห็ด ฝนตกจะมีเห็ดกินนะครับ
เห็ดหลายครับ
ผลไม้ป่าก็มี บ่อึดบ่อยากครับ
ต้นหยัง ต้นปาล์มบ่
ต้นนี้หยัง
ปาล์ม ปาล์ม
ต้นปาล์มมาปลูก
ปาล์ม
ปลูกเพื่อเป็นร่มเป็นเงานะครับ อ่ะ ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งว่า <laughs> มันสิเกิดบ่ <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ